กลับบ้านแล้วนะแม่มาอยู่หลายวันแล้วอากาศไม่ดีขึ้นเลยค่ะทุกคน จะไปปีนเขาก็ปีนไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะทุกคน วันนี้เราก็เลยจะกลับออสโลแล้วนะคะ เราก็นั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งออเนสมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะเดินเที่ยวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปที่เมืองซองดอนแล้วนะคะ จากเมืองนี้ไปแล้วก็ขับรถไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ทุกคน จากนั้นก็ต่อรถบัสเข้าออสโลนะคะ การเดินทางครั้งนี้สะเทินน้ำสะเทินบกมากเลยทุกคน เราจะต้องนั่งรถบัสนะคะ ไปกับเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไปออสโลนะคะ แล้วสองข้างทางเนี่ยทุกคนจะมีรถบ้านเยอะมากนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาจะไปเที่ยวกันนะคะ อากาศก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนจากซองดอนไปออสโลเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย